ก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ ZLOVEZ อย่างเช่นเคยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับรหัส แอล เอ็ม ไอ สักอย่างนะครับ Slow Pro อะไรเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่นะครับ เป็นรหัสของเพื่อนผมที่เขาฝากขายนะครับ นี่รหัสมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละอย่างเลย นี่ก็คือ หน้าไอ้นี่ของมันครับ โปรของมันนะครับ มีแรงปัจจุบันอยู่ Diamond สองครับ สูงสุดรหัสนี้เคยไปได้ถึง Diamond สามนะครับ นี่ Diamond สามนะครับ สี่ วี สี่ ก็ปัจจุบันอยู่แพลตินัมหนึ่งครับ ก็สูงสุดก็อยู่แพลตินัมหนึ่งเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ นี่ภาพรวมครับ นี่คือภาพรวมของรหัสนี้นะครับ นี่ก็คือภาพรวมของ สี่ วี สี่ ก็สถิติการเล่นก็ลบลบบวกบวกนะครับ นี่ครับเมื่อวานผมก็เอารหัสมันมาเล่นนิดหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวละครก็มีประมาณนี้ครับ นี่คือเรื่องของตัวละครนี่ สวยงามนะครับ ตัวละครก็จะมีประมาณนี้นะ โอเคครับ แล้วก็ส่วนชุด ชุดก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ นี่ใกล้ทีละอย่างเลย ใครดูคลิปนี้จบก็จะรู้นะครับว่ามีของอะไรมั่ง อันนี้เราเอาของตัวผู้หญิงให้ดูก่อนนะ นี่ครับ ชุดของตัวผู้หญิง ก็มีน้อยนะ ของชุดของผู้หญิง นะครับ แต่ก็ถือว่า ก็มีเยอะกว่ารหัสผมนะครับ นี่ชุดทองทอง โอ้รองเท้ามันโคตรเยอะนะครับ ที่เป็นเซ็ตก็มีกัจจิด้วยนะ นี่นะครับ พวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายดูว่าชุดเขาจะเยอะขนาดไหนนะครับ นี่เล่นตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ นี่ครับ ชุดนี้ก็มี นะครับ นี่ หัวขาว โอ้โห สุดยอด ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ใส่ไม่ได้จนกว่าจะถึงอีโรติกนะ นี่ครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ คุยเรื่องราคากันได้ ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ พันเก้าร้อยบาทนะครับ รหัสนี้ เพื่อนผมฝากมาขายนะ นี่ครับ ก็มีพวกนี้นะ ก็จงก็จิอะไรก็มีนะครับ โอเค แล้วก็ในเรื่องของคู่หู ก็น่าจะมีไม่กี่ตัวหรอกครับ มีนก มี ตัวนี้ ก็มีหมา มีจิ้งจอก มีไอ้นี่นะครับ ก็มีนี่ ไม่ได้เปลี่ยนชื่อได้มิวน้อย นี่ครับ เมลเลอร์ อะไรพวกนี้นะนี่ ถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะเอาเรื่องนะ นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของอาวุธนะครับ หลายคนจะดูในเรื่องของอาวุธนะ นี่ ผมจะได้ไปทีละอย่างเลยนะครับ นี่ skin เอ เค ถาวรด้วยนะครับ นี่ นะครับ ทีละอย่างเลย ผมไล่นะ ใครที่อยากให้ผมฝากขายรหัสก็สามารถติดต่อได้นะครับ ฝากขายให้ได้ครับ นี่ ก็มีพวกนี้นะครับ ก็ถือว่า skin ปืนก็เยอะนะ นะครับ นี่ก็จะมีพวกนี้ เอ็ม พี สี่สิบ ก็มีด้วยนะครับ นี่พวก เอ็ม พี นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกซองนะ ลูกซองนะครับ ก็จะเป็นลูกซองนี้ ก็ลูกซองซวงนะครับ ซองซวง นะครับ เอ ดับเบิลยู ก็มีแค่สองอย่างนี้นะครับ นี่ เอ ดับเบิลยู กระทะนะครับ ดาบมีดนะครับ กระบองแล้วก็คาตานะไฟ โอ้ สุดยอด สุดยอด ถือว่า สุดนะครับ นี่ก็เป็นระเบิดนะครับ นี่ก็เป็นไอวอล นี่ไอวอลครับ มีเยอะอยู่นะ ไอวอล ปืนระเบิดก็มีครับ นี่ครับ แกลลิงก็มีนะ นี่ครับ รหัสนี้คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเฟซผมมาได้เลยนะครับ ผมก็ จะพยายามช่วยเพื่อนขายรหัสนี้ออกนะ เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนเงินนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมทักแชทผมมานะ แชทผมอยู่ใต้ลิงก์คลิปชั่นนี้เลย นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลดมาแล้วนะครับ ลดมาประมาณผมต่อราคามันให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็มันร้อนเงินก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาเลย นะครับ โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ